ญ้อนว่าบุญเก่าเกื้อคาเกือติดแอว ญ้อนว่าแทวนำแถวเชื่อแนวนำส้น ญ้อนว่าคนคาเฒ่าไปตามบุญเก่า ญ้อนว่าเราเกิดแล้วดับสิ้นสู่ดินหนอ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พบกับยายแหวดเพื่อนคือเก่าพี่น้อง วันนี้ยายแหวดสิพามากินยำวุ้นเส้นพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ ยำรวมมิตรนะคะ รวมมิตรทะเลนะคะ แซ่บๆ เนาะจ้ะเนาะ ผักกับผักแกล้มก็มีจ้ะ ผักกาดหยอ ผักกาดขาวบ้านเฮาค่ะ มีแตงนะคะ มีแตงแล้วก็ผักกะหล่ำนำพี่น้อง ผักกะหล่ำนำ แล้วก็ผักชีนะคะ ผักชี ต้นหอมผักชีค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พ้อหน้ากันโดนเนาะพี่น้อง บ่ได้เส้น บ่ได้เฮ็ดเองค่ะ ซื้อมา ซื้อมาเจ้านี้แซ่บๆ พี่น้อง ยายแหวดกินประจำเนาะค่ะเนาะ คำแรกแหกหมาน ซดน้ำก่อนพี่น้อง คำใหญ่ๆ ตาสวยๆ คือเก่าเนาะ โอ้ย แซ่บแท้เนาะ จัดจ้านพี่น้อง ตำบักพริกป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 กอยู่ยายก็ได้ มาพี่น้องมากินนำกัน ข้าวบ่แม่นข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง ยำ <laughs> ว่าสิกินข้าวเลยบ่ได้กิน ย่างอ้อมประเทศอยู่ คำแรกแหกหมาน มา แล้ว ผักชี ผักชี ลืมโฆษณา อันนี้ ชะอม หรือผักขาบ้านเฮา แล้วสิเข้ากันบ่เข้ากันพี่น้อง อันมันเข้ากันอยู่ในปากเฮานี่แหละเนาะ <laughs> อันนี้หิวพี่น้องหิว ครับ กุ้งมันใหญ่แบบนี้ กุ้งน้อย แบ่งออกมาจากไร่ จากสวนโคราชพี่น้องโคราช พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก เพราะเรากลับปีใหม่เจ้าของบ่ได้กลับหรอกพี่น้องเอ้ย นี่ต้องใส่ส้อมพี่น้อง ครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เป็นไงเนาะพี่น้อง ปีใหม่พากันไปเที่ยวไส ส่วนยายแหล่บ่ได้ไปเที่ยวไส อยู่แต่ในร้าน <laughs> ซับจาง <laughs> แม่นบ่ คือพากันม่วนเนาะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อ ปีใหม่แล้ว เขาเรียกอร่อยเวอร์ ป้าแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ซดน้ำนัว แซ่บอยู่พี่น้อง มันได้แบบหิวข้าว หิวคักหิวแน่ ก็เชื่อกินข้าว เที่ยงพอดีพี่น้อง เที่ยงครึ่งอ่ะ FC ก็สิว่าเจ้าสร้างหยังยายแว่ เจ้าคือบ่กินข้าว ยากเวียกพี่น้อง เวียกหลายยามเช้า หมึก หมึกหมูยอ มื้อนี้ส่งหน่อยๆ น้องบ่แซ่บให้น้อยๆ <laughs> มันจะ น้องว่าบ่แซ่บมันสิให้หลายบ่ให้หลาย มันให้น้อยพี่น้อง พี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บมากเลยมัน จุ่ม เหี่ยปาก หยิบขึ้นมากินคือเก่า บักพริกดีดใส่พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บปาก ผักหลายพี่น้อง ผักหลาย กินบ่เบิดหรอก จัดให้สวยงามไปเสีย งามเจ้าของดอกหวา ต้องเผ็ดต้องแซ่บ มื้อนี้ใส่ผักกระเฉด กระเฉดน้ำ แซ่บหลาย แล้วก็ 5 นาที 10 นาที จักเห็นบ่เห็นพี่น้อง นะ ขอโทษขออภัยเวลากินหมูหมามเนาะค่ะเนาะ หิว มันจั่งได้อรรถรส เป็นยำคางย่านๆ มันบ่เป็นตาแซ่บตัวพี่น้อง สิว่า คือกินคางย่านเดี๋ยวสิว่าอีก <laughs> บ่จะพากเครื่องเผ็ด อิ่มแล้วพี่น้อง ต้องอิ่มต้องเผ็ด ไห้พร้อม เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง อิ่มหนำสำราญเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายแวพาเพลินด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ยายก็ผ่านซับแล้วเนาะค่ะเนาะ ซับสไครบ์ผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ ผ่านหลัง ผ่านเรียบร้อย 4,000 ชั่วโมงก็ผ่านเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอช่วยฝาก FC ซอยเป็นกำลังใจยายแวต่อไปเด้อค่ะเนาะ สร้างฝันให้ยายแวเนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย